สวัสดีค่ะแม่แอน
สวัสดีค่ะน้องเจ นักกาย
เบบี้เกรนค่ะ
เบบี้เกนนะคะวันนี้เราจะมารีวิววันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
รีวิวกรอบภาพที่มีปั้มมือปั้มเท้าเหรอฮะ
ใช่แล้ว
ใช
โอ้
ค่
่
โหนี่เป็นของประดับบ้านนะฮะนี
ะ ถูกต้องค่ะคือเชื่อว่าแม่แม่หรือคุณพ่อทุกพ่อแม่ทุกคนนะคะ
่
อยากจะแบบเก็บภาพ moment แล้วก็เก็บภาพแบบว่าเขาเรียกว่าความทรงจำเนาะ
ความทรงจำเนาะ นะสำหรับแบบเด็กเล็กแรกเกิดนะอยากให้เขาแบบมีสิ่งที่แบบระลึกได้ว่าเป็นยังไงตอนที่แรกเกิดนี่อันนี้
ใช่ แรกเกิดมือเท้าเล็กแค่ไหน
ด้านซ้ายเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นภาพตอนที่น้องเกล็นนะฮะ
เพิ่งออกจากในท้องเลยเพิ่งออกจากท้องมาเลยนะคะ
แรกเกิดเลย ออกจากท้องมาเลยเนาะตอนนั้นประมา
5 นาที
นั่นแหละ5 นาทีนั่นแหละ
ณนี้นะแล้วก็มีการปั๊มมือปั๊มเท้านะคะมีป้ายชื่อด้วยนะ
ใช่ค่ะ รายชื่อนะวันเดือนปีเกิดน้ำหนักเวลาเกิดนะคะส่วนสูงโรงพยาบาลหลัก
บอกรายละเอียดต่างๆโรงพยาบาลอะไรมีที่เก็บสายสะดือที่แห้งแล้วนะคะ
นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้คือภาพตอนที่เรา
นี่
ให้นม
น้องเกณฑ์มาดูดนมที่เตียง
นะฮะอ่ะอันนี้นะคะแล้วก็เขาเรียกว่าเป็น ที่ว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ยมันจะพลาดโมเมนต์นั้นไปเลย
ถูกค่ะเพราะว่าเด็กโตขึ้นทุกวันเนาะ
นะคะ อ่ะเราก็จะมาวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้แหละค่ะกรอบภาพจากที่ไหนคะ
ใช่ค่ะ ก้าวแรกเอ็นเตอร์ไพรส์ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปให้ชมในส่วนของตอนที่เขาเนี่ยปั๊ม
กันนะ
มาปั๊มเท้าปั๊มมือของ
ให้ที่บ้านใช่ค่ะ
น้องเกดน้องกายนะคะ โอ้หมาขาอะไรครับหมาขา ฮะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันอ่ะบอกก่อน
เราจะปั๊มมือปั๊มเท้าน้องเกล็นเป็นที่ระลึกไว้ค่ะ
อ๋อ วันนี้นะคะมีคนนะคะจะมาปั๊มเท้านะคะ
ใช่แบบนี้ปั๊มมือปั๊มเท้า
ปั๊มเท้าแบบปั๊มมือนะคะเก็บเป็นที่ระลึกเนาะ
ใช่เพื่อให้รู้ไงว่าแบบตำราที่เขาบอกว่าตีนเท่าฝาหอยมันเท่าจริงหรือเปล่า
<laughs> นะคะคืออันนี้ต้องบอกเลยมันเป็นสิ่งที่ย้อนกลับมาทำไม่ได้ด้วย
ถูกต้อง
นะคะก็คือว่า
เพราะว่าเด็กก็โตขึ้นทุกวันเนาะ
หรือเนี่ยจะให้แม่แอนมาปั๊มตอนนี้ก็เกินไปนะ
เอาไว้
เดี๋ยวประกอบเขาเต็มพอดีฮะ
เอาไว้ถ้าปั๊มตอนนี้คือต้องเรียกว่าวัดรอยเท้าพ่อแม่
โอเคอ่ะเดี๋ยวตอน นี่มาจากร้านอะไรนะครับ
บริษัทก้าวแรกเอ็นเตอร์ไพรส์
ก้าวแรกเอ็นเตอร์ไพรส์นะครับเดี๋ยวขึ้น Facebook ให้ติดต่อกับไลน์ให้นะคะนะเดี๋ยวขึ้นให้แล้วก็ตรงนี้นะคะก็มีบริการในการทำกรอบภาพเนาะ
ก็ contact ติดต่อ ใช่ค่ะเป็นที่ระลึกนะคะก็จะมีแบบว่า
อุ้ยนี่เขาปั๊มเป็นแบบขึ้นเป็น 3D เลยเนาะเป็น
ถูกต้อง มีมือมีเท้ามีภาพรายละเอียดน้องแบบชื่อที่อยู่อายุวันเกิดนี่บอกอย่า
มาภาพนูนต่ำ อ๋อ มีเก็บอันเนี้ยนี่เก็บอะไรคะ
สายสะดือค่ะ
อ๋อค่ะ
ใช่แล้วก็มีภาพแบบ
ภาพเราก็เลือกเองได้เนาะว่าจะเอาภาพอะไรอุ้ยดีจังเลย
แรก
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาปั๊มเท้ากันนะคะอ่ะราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ถ้าคน
อยู่ที่2,400ค่ะแพงสุดอยู่ที่3,700ก็คือเลือกได้ตามแบบแพงขึ้นลงตามกีรอบตามดีไซน์ของแต่ละช่อง
นะคะ มันก็จะม ใช่เดี๋ยวก็ลองเลือกกันดูกับที่ร้านนะคะเดี๋ยววันนี้จะมาปั๊มดูซิว่าจะร้องไห้ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> นี่นายแบบของเรา
ยังหลับอยู่เลย
ฮะ
แต่เดี๋ยวเราจะแงะ
น้องเกรซค่ะหนูเคยทำแบบนี้ไหมฮะ
เคยค่ะตอนเด็กๆ
มันไม่เหมือนกันตอนนั้นน่ะป๊าป๊าซื้อแบบไอ้เขาเรียกอะไรนะเป็นแผ่น
ให้มันเป็นแค่รอยเท้าเฉย
เออ เออ ตอนนั้นน่ะก็ปั๊มไว้แล้วก็มาวัดกับหน้าเกรซอยู่ <laughs> ใช่ไหมไม่ใช่อะฮะ อ่ะเดี๋ยวน้องเกรซจะช่วยไหม ช่วยอุ้มน้องจับน้องได้ไหมวันนี้ ฮะ ยังงงอยู่ว่าเขาทำยังไงใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวไปดู วันนี้นะฮะ เดี๋ยวจะให้น้องเกรซน้องกายทำด้วยนะ เอาปั๊มหน้ากายแล้วก็ตีนน้องเกรซมาปั๊มด้วยเอาไม่ใช่เหรอ <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวเราจะปั๊มมือจับกันนะฮะนี่เริ่มแล้วตอนนี้เริ่มแล้ว
ไม่ให้ตกใจนะ
ๆจะร้องไห้อ๋อ
เราลาดหัวเลยไหมฮะให้ตื่นฮะ
<laughs> ป๊าป๊านี่โหดร้าย
<laughs> ฮาร์ดไหมฮะฮะ
โหดร้าย
ตื่นเนาะ ตื่นแล้ว
ตื่นนิดนึง
ไม่ร้องไห้ก็โอเคแล้ว
ตื่นแบบงงๆ
อันนี้เป็นอะไรเหรอครับ
แม่พิมพ์ค่ะทำมาจากสาหร่ายค่ะ
แม่พิมพ์ โอ้ทำจากสาหร่ายอะเอากายหิวพอดีครับกายกินครับ
สาหร่าย อย่างนี้แปลว่าก็จะไม่มีแบบสารเคมี
ฮะไม่ใช่นะกินไม่ได้
ใช่ค่ะไม่มีสารเคมี
อ๋
non
ปลอดภัย
อนอน
toxic non
toxic
แสดงว่า
toxic
ด้วยโอ้ดี
กินได้ใช่ไหม
ไม่ได้
<laughs> หอมเชียวนี่หิวอยู่
ไม่กินได้กินไม่ได้ค่ะแต่ว่าเข้าปากก็ได้ไม่มีสารเคมี
<laughs> หิวอยู่ อ๋อ โอเคพอดีวันที่ถ่ายเนี่ยเป็นตรงกับวัน
ครั้ง
สุด
ตรุษจีนนะฮะนี่มากับชุดกี่พงกี่เพ้ากันเลยทีเดียว
ตรุษจีน ส่วนหนู
ฮะ ตอนนี้ตอนแรกกายเนี่ยจะใส่ชุดกี่เพ้าจีนนี่แหละ
อันนี้เดี๋ยวมันจะแข็ง
ในออนไลน์เนี่ยสีมันแดงกว่านี้แต่ว่าพอสั่งมาสีมันไม่ตรงตกไม่ตรงปก <laughs> ใช่ไหมหมอมะ
ใช่
ไม่ตรง
ไม่ตรงปกอ่ะ
อันนี้เขาก็จะปั๊มลงไปนะคะ
โอ้ปั๊มเหรอ
แล้วก็ทิ้งไว้1 นาทีให้เซ็ตตัว
อ๋อไม่ร้องไห้เลยฮะเนี่ยฮะแสดงว่า
อันนี้เริ่มงุ้งงิ้งนิดนึงแล้วค่ะ
ไม่เจ็บนะฮะน้องไม่มีความเจ็บอะไรนะฮะแล้วก็ปลอดภัยเพราะว่า ไร้สารเคมีเนาะ
ใช่ค่ะ
1 นาทีฮะ
อุ้ยนี่เอาขาออกแล้ว
อ๋อแล้วตอนนี้ก็คือจะเป็นแม่พิมพ์
อันนี้คือเป็นแม่พิมพ์ค่ะ
เดี๋ยวเราไปหล่ออีกทีหนึ่งอ๋อให้เป็น
ใช่ค่ะเราจะรอดูกันเลยวันนี้
โอ
เราสวยได้ไหม้
ฮะ
เราสวยได้ไหม
รอรอ
โอ้ย
หล่อกับสวย
เบื่อไหมเบื่อมุกนี้นะฮะเบื่อไหม
ตอนนี้เราได้หนึ่งข้างแล้วนะคะเดี๋ยวจะเริ่มทำอีกข้างหนึ่งก็คือวิธีเดียวกัน
ค่ะ
จุ่มเท้ากันสะดุ้งก่อน
จุ่มเท้า วอร์มก่อนฮะวอร์มเครื่องไงอันนี้วอร์มเครื่องก่อน
จะดี
อเอีย
ปกติ
จังไม่ร้องอ่ะ
โน
ช่วงอายุที่ควรทำนี่
คือแรกเกิดก็จะดีมาก
ได้เลยเหรอฮะ
นิ่งที่สุดใช่ไหม
ก็เราเขาก็จะได้แบบก้าวแรกก็คือจะสมชื่อบริษัทเราก้าวแรกเอ็นเตอร์ไพรส์
อ๋อ มันเป็น milestone ที่น่าเก็บไงแอนนึกออกปะ
ใช่ใช่ใช่
ไมสโตนนั่นอินฟินิตี้สโตน
แต่ว่าจริงๆ เขาก็บอกว่าสามารถทำได้แบบถึงผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะไม่จำกัดอายุค่ะ
อ๋อ
เอออะไรเลย
โอเค มาม่าสนใจจะปั๊มหน้าไหมฮะ จะได้เวลาแก่ๆจะได้มาดูฮะ
ว่าทำให้หมอทำให้เหมือนเดิมใช่ไหม
<laughs> ปั๊มอะไรได้บ้างครับปกติ
เออ
ก็
เออ
ปั๊มอะไร
โอ้
มีแขนมีมือกับเท้าใช่ไหมที่นิยม
มือเท้าส่วนใหญ่นิยม
ค่ะ
บางทีก็จะมีปั๊ม
เต็มมือพอดี
จุจู่น้อง
อ๋อจู่ๆด้วย เฮ้ย หมอนะตอนหยิบขึ้นมาตอนคลอดนะพูดคำแรกโอ้โหใหญ่มากเลยตอนแรกนึกว่าอะไรใหญ่ฮะไข่ใหญ่มาก
โอ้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 
โอเคเอ้ยเก่งจังเลยนะ เบบี้เกนบอกงงอยู่
ทำอะไรหนู
<laughs> มาทำอะไรหนูน้องเกดปั๊มขาเหรอ
โยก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 เข้าไปให้
หรือปั๊มมือ
ทำมือดีกว่าค่ะ
มันหลุดโลก
มือดีกว่านะมือดีกว่า
โยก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 
มือกับขาเลย
มือ
เข้าไป
หนู
จะเห็นเป็น
ให้มัน
เส้นลายมือหรือเปล่าเห็นลายนิ้วมือไหมฮะ
รอยนิ้วมือ นี่ไปทำท่าอย่างนี้
เห็นค่ะถ้าน้องแบมือ
เห็นลายโอ้
เนี่ยกำแน่น
อ๋อไหนยังไงจะทำท่าไงอ๋อจะทำท่า mini heart เหรอโอ้โหปกติก็คือไปบริการถึงบ้านเลยใช่ไหมครับกับโรงพยาบาลเนาะอ๋อโอเค
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ถ้ากรุงเทพปริมณฑลเราจะฟรีให้50กิโลแรกถ้าเกิน50 กิโลก็คิดกิโลเมตรละ5บาท
อ๋อ
อ๋อ
คนนี้หนัก70ค่ะไม่ฟรีเอาไม่ใช่อันนั้นระยะทางอ๋อระยะทาง <laughs> ไม่ใช่กิโลกรัมนะฮะโอเค
อืม
เฮ้ย
อันนี้
อีกเทคนิคหนึ่งนะคะที่น้องจะอยู่นิ่งนะฮะคือว่าเอานมยัดปากเลย <laughs> แล้วดิ้นเนิมนมเดินนมกระดิกเท้าเลยเหรอฮะมันมีผลอะไรฮะ
มาต้องนี่มาต้องนั่งกระดิกกระดิกเท้าด้วย ก็เหมือนเขย่าเขาไว้อย่างเงี้ยเอเอ
ฮะ อ๋อ กายระวังเท้าดีดนะฮะก้านคอเลยนั่นน่ะฮะเท้าดีดนะฮะ <laughs> โอเคนี่นะฮะก็เป็นการเขย่าไปกินไปอ่ะ ลมเต็มท้องเดี๋ยวคอยดู <laughs> อันนี้ก็มีการซ่อมนิดน้อยนะเล็กน้อยปั๊มลงไปอ่ะนี่ นี่ได้ผลดีขึ้นค่ะ
อืม
ให้กินนมนะฮะ
จากสีฟ้ากับ จาก
ดังนั้นใครที่จะมาทำแบบนี้ให้น้องอดนมสัก1วันนะฮะ ฮะ จะได้แบบนิ่งๆนานๆฮะ <laughs> เอาไม่ใช่นะฮะจริงๆก็คือว่าให้กินไปด้วยอย่างนี้
อันนี้ก็เวอร์ไป อันนี้ก็เวอร์ไป ใช่ค่ะ
อันนี้สมบูรณ์แล้วใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่
เหลือ
โอเค
ทีนี้มือละ
ทีนี้มือนะฮะ
เหลือมือเบบี้เกน
ป๊าป๊าชอบตรงที่ว่ามันเป็น non-toxic เนี่ยฮะ
ใช่ค่ะเพราะบางทีเราก็แบบอันนี้เนาะ
เราก็จะทำให้ว่า เอ๊ะรู้สึกว่าลูกเราปลอดภัย
เท้ายังไม่เท่าไหร่อย่างมืออย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันมีสารพิษเนี่ยมีโอกาสที่สารพิษเขาจะเอามือเข้าปากอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่
หรือจะเอาปากเข้ามือเอ้ยไม่ใช่
โอ้ยไม่ใช่ละป๊าป๊าอย่ามุกเยอะ
โอเคอันนี้ก็วอร์มเหมือนเดิม
ป๊าป๊าช่วยเอาผ้า
ผ้า
ขึ้นมา
อย่างนี้เหรอฮะอ๋อ
เออขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีก
ขึ้นอีกอย่างนี้อะฮะ
ไม่ใช่ป๊าป๊า
ไม่ใช่ฮะอ๋ออย่างนี้อ๋อ
เออ
ตอนนี้เริ่มอะไรแล้วครับกาย
ปั๊มมือ
อ๋อเริ่มเท้าหน้าแล้วเหรอครับฮะไม่ใช่เท้าหน้าสิมือ
มือ
เท้าหน้านั้นของมาม่า
อ้าว
นะฮะ <laughs> กลยุทธ์การกินนมไปด้วยเนี่ย work นะฮะ นี่ของคนอื่นเนี่ยเขาแบมือกันนะฮะแต่ลูกเรานี่
กำมือ
กำมือตลอด
คือกำจนแบบบางทีนะดมมือตอนบ่ายอะเปรี้ยวเลย
เป็นไงเหม็นเปรี้ยว
เหม็นเปรี้ยวเลย
หรือว่าลูกเราจะโตขึ้นไปเป็นนักมวยครับหม่าม้าฮะฮะเขาไงฮะยังไงอย่างนี้เหรออ๋ออันนี้เราจะลองแบบไม่กำดูนะครับหม่าม้าลองดูแต่ว่าเขาบอกว่าสุดท้ายอ่ะเป็นยังไงก็อยู่ที่ท่าสุดท้ายอยู่ดีใช่ไหมเวลาจุ่มลงไป
ฉกอย่างเดียว อินต้องมาถ่ายฝั่งนี้ไหม
ตอนนี้นะ ตอนนี้นะฮะ ลงแล้วนะฮะอ๋อแต่ว่านี่ลงน้ำอยู่ถ้าเปลี่ยนไหมครับหม่าม้าคะ
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนนะฮะเราก็คาดว่าไอ้สองมือของเขาก็จะเป็นนักมวยอ่ะเป็นนวม
นี้เดี๋ยวให้ลงน้ำนะคะ จับกันเลย
ทำไมมันบิดอ่ะ
คนละข้างกันเปล่าเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเอามากัน
ถูกไหม
โอเค ท่านี้นะคะ
นี่แกล้งรักกันหน่อยได้ไหมช่วยแกล้งรักกันนะหอมแก้มเลยหอมแก้มเลย
<laughs> เดี๋ยวพอเราผสมจริงนะคะ พอเราผสมจริงนะ พอจุ่มลงไปปุ๊บถ้าน้องเกดรู้สึกว่าชนพื้นด้านล่างน้องเกดดึงขึ้นอีกนิดนึง
อืม
อย่าชนนะเพราะว่ามัน
โอเคไหม
มันจะไม่
โอเค
ไป
สวย
อันนี้คือซ้อมก่อน
ซ้อมก่อน โอเค
เพราะถ้ามันทะลุอ่ะเกสมันจะต้องทำใหม่มันออกมาเป็นเอ้ยไม่ได้มันฝืน
ใช่
ไม่เปิด
เมื่อกี้เราเป็นมืออย่างนี้เหรอ
ไม่ค่ะ
อ๋ออย่างนี้อ๋อจับกันอย่างนี้อ่ะ
ใส่กระดิกมือ ทำไปจาก หรอ
ชนไหมคะ
ซ้อมกันยังไงเนี่ยมัน
ชนไหมคะ ถ้าชนดึงกลับขึ้นมานะ
ยังชน อ่ะ
โอเค
ไม่ชน
มือกายชนหรือเปล่า
เมื่อกี้ชน
ตอนนี้ถอยไปใช่ไหม
ตอนนี้ไม่ชนแล้ว
อ๋อโอเคอ่ะ นี่เหมือนที่ซ้อมไว้ไหม
ไม่เหมือน
คุณไอเอามือออก
ฮะไม่เหมือนน่ะ
เอ้าทำไมตอนแรกไก่
คุณไอเอามือออกนิดนึง
เพราะกายบิดมือ
ก็ข้างนี้
จริงๆอยู่อย่างนี้สักคืนนึงก็ดีนะครับมันจะได้เซ็ตดีดีไหมฮะ
เดี๋ยวใจเย็น ฉันหัวเราะ
ฮะ <laughs> ฮะกายเอาคืนนี้อย่างนี้แล้วกันนะพิมพ์จะได้สวยๆแม่นๆ
ใครจับใครอยู่คะ
กายใจเย็นๆเดี๋ยว
โอ้ยเกตเจียวออกอ่ะ
ให้พี่เกดเอาจับนะคะ
เอาสวยแล้วงานนี้อยู่ตรงนี้แหละ
ได้แล้วค่ะ
โอเคทีนี้กายปล่อยครับ
มันติด
กายอยู่อย่างนี้แล้วกันนะ
อ่า
เออ
ได้ไหมเนี่ย
อ๋อได้ไหมสำเร็จไหม
มาดูกันว่าเดี๋ยวจะออกมาท่าไหนนะคะ โอเค
สำเร็จไหมอันนี้
ได้ค่ะสำเร็จแล้ว
ได้อยู่
แต่ว่าเดี๋ยวมารอดูชิ้นงานกันค่ะ
อ๋อ
จะออกมา
มันต้องแปลกๆแน่เลยตอนซ้อมท่าหนึ่ง
เพราะว่าลงใช่ตอนซ้อมท่านี้ แต่พอจับจริงๆท่านี้
เออใจเย็นๆดิวันหลังเออเอาแม่นๆสิ
ถ้าเขาบอกให้รีบแล้วก็รีบ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตอนซ้อมท่านี้ใช่ไหมแต่
อ๋อ
ใช่ใช่
แอนว่าเขาจับกันอย่างนี้ ก็ไม่แปลกมาก
ฮะอันไหนอย่างนี้เหรอ
เนี่ย
แน่ใจนะ
เมื่อกี้ตอนแรก
ไหนลองเมื่อกี้จับใหม่ดูสิทำไงเมื่อกี้
ไกจับไกบิดแขน
ใช
อ๋อ่
จริงๆต้องจับกันแบบนี้
อ๋อ
อื
อย่างนี้
ก็ฝืนธรรมชาติหน่อยๆ
ที่ซ้อมไหม
เมื่อกี้
เอาเฮ้ยไม่เหมือนที่ซ้อมกันไว้นี่หว่า พอเราพิมพ์เสร็จแล้วเขาก็จะหล่อเลยนะทิ้งไว้ประมาณสักกี่นาทีอะครับ
20 นาที
20 นาทีก็สามารถเห็นผลงานได้เลยนะนี่เขาจะ เอาพิมพ์แกะออกแล้ว
แม่แอนฟัง
นี่ไงอันนี้รอยเท้าของเบบี้เกล็นนะฮะเอามืออ่ะ
อันนี้ เอามือก่อนค่ะ
อุ้ยนี่แบบรายละเอียดนี่ชัดมากเลยนะฮะ ขนาดนิ้วที่แอบไปอมมายังรู้เลยนะฮะเนี่ยขนาดนั้นเลย
นี่วันนี้มา
ไปเลย
<laughs> มาแน่ตีเป็นตัวเลข 4นะ 4
แน่ๆวิ่งสี่เลยค่ะวิ่งสี่ ม้ากำลังสงสัยว่าน้องเกล็นนี่เพศชายจริงหรือเปล่าทำไมนิ้วก้อยกระดกค่ะ
ว่าอะไร ทำไมฮะ นิ้วก้อยกระดกก็เป็นเพศอื่นเหรอครับ
บ้า อย่างนี้เวลากินไงผู้ชายถ้าแบบ จะต้องกระดกนิ้วนิดนึง
หมาม้านี่ก็ไปเรื่อยโอ้ นี่เขาใบหวยต่างหากเอ้ยนี่มีลีลา action นะฮะเนี่ย
เมื่อกี้
4 1
น้องทำงี้
หรือ 4 2
4 2
4 2 หรือ 4 1กายไปแทงหวยไว้
2
คือเขาเก็บรายละเอียดแม้กระทั่งเนี่ยลายนิ้วมือนะ
เธอดู ร่องเล็บเธอดูตรงเล็บดูตรงเล็บสิเล็บ
ลายมือ ไหนดูตรงเล็บนะฮะ
ร่องแบบ
โว
เมื่อคืนมึงตัดเล็บมาพอดีเลยนะฮะเนี่ย
อืม
เล็บเลยสวยมาม้ารู้มาก่อนล่วงหน้าไหมฮะ
ไม่
มาม้าไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวบาง
เท้าโอ้โห
น่ารักจังเลย
โอ้อันนี้ใบเลข5แน่นอนอันนี้ไม่พลาด <laughs> ไม่เกี่ยว โอ้นี่ แบบโอ้โหนี่แบบชิ้นพอดีแบบเขาเรียกว่า
5 4
คือถ้าเราไม่ทำตอนเนี้ยมันก็จะไม่ทันแล้วไงใช่ป่ะ
ถูกต้องเท้าก็จะใหญ่ไปเรื่อยๆค่ะก็เริ่มจะไปเล่น
ใช่เท้าจะใหญ่ไปเรื่อย
5 4
เท้าแบบ ก้าวแรกเลย
ๆก้าวแรกเลยก็จะเป็นความทรงจำที่ดีมาก
ใช่ ก้าวแรก
มือของน้องเกสต้องการเอ้าทำไมนิ้วหักไป
น้องกายทำ
ฮะกายหมั่นไส้เจ้มานานแล้วใช่ป่ะได้เวลาแล้วนะ
เดี๋ยว
<laughs> อันนี้เป็นมือของเกสกับกายนะนี่ประสานมือกันนี่ถูกบังคับใช่ไหม หรือว่ารักกันจริงๆนะ
ไม่ ถูกบังคับโดยความ
<laughs> ถูกครับอ๋อเนาะนี่นิ้วกายเนี่ยแอบกัดเล็บมายังเห็นเลยนะฮะ
เด็กกัดเล็บอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่
นี่ก็เดี๋ยวเรามาดูผลงานจริงกันอีกทีเนาะหลังจากได้ชม คลิปตอนที่ปั๊มไปแล้วนะคะนี่เราตอนนี้มือของน้องเกสน้องกายนะคะนี่ที่วันนั้นหล่อกันไปมาแล้วเป็น สัญลักษณ์แห่งความว่าเราจะงัดข้อกันไปตลอดชีวิต
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
กลมเกลียวสามัคคีกันไป
อ๋อกลมเกลียว โอเคก็ใครสนใจแบบนี้นะคะก็สั่งซื้อได้ที่ช่องทางติดต่อที่จะขึ้นให้ข้างล่างนี้นะคะก้าวแรก Enterprise นะคะ
ใช่ค่ะ เอ็นเตอร์ไพรส์ค่ะ
อย่ายกแขน
อย่าลืมนะเก็บความทรงจำเอาไว้มันก็ดีเนาะนะอย่างเงี้ยโตขึ้นทุกวัน
ได้อย่าให้เทียบว่าทำไมถึงต้องเก็บเท้า
นี่ตอนนี้เรา4 เดือนเนาะ
ใช่เท้าเนี่ยมัน
นะคะ
ใหญ่กว่าของจริงเยอะมากเลย
<laughs> อ่ะโอเควันนี้ลากันไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ๊ง
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย